นี่นะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ จะมาเอาโชคเอาลาภกับพี่รัตมณีนะครับ
อืม
อยู่ที่บ้านอำเภอพิบูลรักษ์นะครับเอาสิ
คือได้ยินข่าวว่ามีเลขอีหยังเกาะ
ฝัน
เลขฝัน
จ้ะ
ค่ะ
ฝันฝันคนสิแกล้ง
ค่ะ
ฝันตอนสิแกล้งแล้วล่ะ
ค่ะ
<coughs> ฝันว่าพี่สาวตายยายนางพรไพลินน่ะ
ค่ะ
เราตายมานี่เข้าเจ้าก็เอาศพเล่าดอยไว้เถียงหน้า
ค่ะ
เถียงหน้าเถียงหน้าเราปรากฏว่าเถียงเก่าอยู่หม่องนี้ล่ะเถียงหน้ามาที่นี่ก็มีคนมาเฝ้าศพนอนเป็นหมู่กันหลายหลายนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามีผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่าคือผู้ใหญ่หงวนล่ะขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะแทบสิลงหน้าลงหลัง
ค่ะ อืม
เรามานอนเฝ้าแล้วเลยอันนอนตอนกลางเว้นเด้นอนเฝ้าศพมันนี่ก็เสียงก็ก็แก๊กแก๊กว่าสั่นแล้วว่าเราของเมียเสด็จขึ้นมาแล้วว่าเราฝันได้เลข
ค่ะ
อ่าเสียงก็เสียงดังก็ก็แก๊กแก๊กแล้วว่าผีนั่นล่ะมันนี่โตก็เลยว่ามันก็ก็ก็แก๊กแก๊กต้องคนสวดสวดสวดอยู่เนาะคนมางานศพเลยว่าจั่งซี้เราเลยว่าฝันว่าสั่นฝันว่าได้เลข
ค่ะ อืม
เอาได้ตัวใดละตาเลยวาจั่งสิเนาะได้ตัวใดตัวใดละตาว่าสั่น
ค่ะ
เราก็บอกแล้ววันนี้ <coughs> ตัวได้ยินเราบอกเลขแล้วก็หูเมียสะดุดดงขึ้นมามันแจ้งแล้วเลยบอกพ่อให้ห้าว่าข่อยฝันแมวสั่น
อืม
ที่แรกว่าท่านได้สอนสู่เราฟังดอกเศร้าหาปากกาอยู่หัวบนนอนเศร้ามาว่าสิมาเขียน ปรากฏว่ากระดาษบ่มีวันนี้คันสิเขียนใส่มือก็ย่านมันบ่ออก
นี่จะได้ป่ะเนี่ย ค่ะ
เออเพิ่นว่าเขียนเลขใส่มือมันบ่ออกเนาะเพิ่นถือเขียนบาดที่นี่ก็
นี่จะได้ป่ะเนี่ย
เลย อดบ่ได้ว่าสิอักดิ
มาสิอักเอาผู้เดียว
แม่นว่าสิอักเอาว่าสิบ่สอนสู่ไผฟังสิอักเอาเพราะว่าสอนยามใดนี่มันคือบ่ออกแกเที่ยแท้น่ะว่าซั่น
อย่ามันบ่ออกพร้อม
แม่น
ค่ะ
สิอักเอาก็น่าวันนี้ก็เลยอดบ่ได้เลยสอนสู่เราฟังสอนว่าเฮ้ยข้อยฝันได้เลขแหมฝันว่ายายนางตาย
ค่ะ
แล้วบัดนี้มีคนมาเฝ้าศพเล่าหลายๆนั่นล่ะ
คนเต็มเฮือนเลย
คนเต็มเฮือนเต็มเถียงนา
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าต่อแป๊บสิไปอันงานศพมันล่ะ
ค่ะ
ต่อจากพี่ละไป เพราะว่ามันแดนเดียวกันเนาะกับบ้านพี่สาวบัดนี้อันผู้หญิงหวนเราก็มางานศพเราก็มันเลยมาหลับจังสิล่ะยามมื้อเว้นเราเลยว่าเราฝันได้เลขอะนะ
ค่ะ อืม
เราเลยว่าได้ถามเราเว้าเลขเลยบ่
ถามเล่าว่าจังได
ไฟ อันนั้นเรา
ถามเล่าว่าจังไดพี่
ถามเราว่าได้ตัวใดล่ะตาว่าซั่นดอก
ค่ะ
124ว่าซั่น 124 124ว่าซั่นแต่ว่าแห่งมือกำจังซี่เดะ
ได้แล้วเลขว่าติ
ได้แล้วเลขฝันได้เลข 124 แม่น
ที่แรกถามเพิ่นบ่ว่าได้เลขตัวใดบ่
ฝันได้ตัวใดล่ะตาเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
เราเลยว่า124
124
สู้มือนำ
เฮ็ดมือพร้อม
124แต่ว่าเฮ็ดมือจั่งซี้124น่ะมันหมายความว่าจั่งใด
เป็นหยังคือเอ็ดอย่าคือกำปั้นคือเลขศูนย์แท้ค่ะ
1 แม่นว่า124อยู่แต่ว่าอันกำมือ
เอา
มันแปลว่าจังไดล่ะบาดนี้
ที่จริง1 2 4ต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
นี่เราว่า1 2 4กำข้างเดียวจั่งซี้ล่ะ
เป็นไห้ปริศนาบอก
บ่แม่นเพิ่นกำไว้แล้วบ่
จังว่า
มันหมายความ
เลขตัว
เนื้อ
ว่า
นี้บ่แม่น
แม่น
จังได
ซี่บ่
เป็นไปได้
พี่น้อง
อยู่ในกำมือแล้วจัง
กำไว้
โอ
อยู่ในกำมือ
ซี่บ่ค่ะ
้ หรือว่าเลข 124นี่มันอยู่ในกับมืออันนี้บ่
124 แล้วว่า อันนี้
เนาะ
แม่น
แม่น
ฝัน ก่อนสิแจ้งเนาะ
ฝันขอนสิแจ้งนะคะ FC
นี่ล่ะบัดนี้ก็ <coughs> อยู่ในงานศพคือเก่าล่ะ
ค่ะ
ความหมายเขาเจ้าก็มากินมาทานเนาะเอาอยู่ไสล่ะศพว่าซั่น บัดนี้อันเอากระจิบลูกเพิ่นเอาศพไปแต่งอยู่หนองหานพุ่นว่าซั่นแหน่
เอาศพไปแต่งก่อน
เอาศพไปแต่งแม่นเอาศพไปแต่งศพ
ปกติคน คนไปนี่เพิ่นต้องแต่งซะก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ ต้องแต่งหน้าศพก่อน
เอาศพไปแต่งว่าซั่น
ค่ะ
นี่ล่ะ
เอา
ฝันคักฝันแหน่อีหลีเด้
ในความหมายของพี่รัฐเนี่ยค่ะ ในความฝันที่เจ้าของฝันแบบนี้นี่ มีความรู้สึกคิดว่าจังใด
คิดว่าจั่งใดเด้
แปลความฝันแล้ว
แปลความฝันแล้วบ่
ค่ะ
มันก็บ่ได้แปลหยังยากเนาะของเพิ่นบอกเป็นตัวเจ้าของนี่คิดว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ สิไปหาลอตเตอรี่ถูกบ่ถูกก็ช่างคันฝันคักปานนี้ ว่าซั่น สิไปซื้อลอตเตอรี่124แต่ว่าบ่ทันได้มีโอกาสได้ไปหาบ่ทันได้เห็นแผงลอตเตอรี่อยู่
ค่ะ
บ่ได้ไปตลาด124ซื้อโลด
ฝันแบบนี้นี่จังไดก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ซั่นบ่พี่
แม่นผู้ใดบ่ซื้อก็ช่างเจ้าของนี่ล่ะสิซื้อน่ะถูกบ่ถูกก็ช่างก็อย่าจังซี้นะ
เพราะว่าเจ้าของฝัน
ต้อง แม่นต้องซื้อไว้ล่ะ
ไผบ่ซื้อก็ตาม แต่พี่นี่สิซื้อแน่นอน
ซื้อแน่นอน124นี่
124
แม่น
เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นตัวมันบ่ได้ตียากเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ตียากเพิ่นบอกออกมาเป็นโตเลย
ค่ะ เอาเขียนแล้วบ่ลงพิมพ์
124 นั่นล่ะ
บ่ต้องไปแปลความฝันแต่ว่ามันเป็นตาแปลอยู่ที่ฝันก็ได้เพราะว่าคือจั่งจะเป็นจะปริศนาแต่ว่าเพิ่นหักบอกเลขมาแล้วเด้บัดนี้
แต่ว่าก็ แม่น
124
แต่ว่าเจ้าของก็คาใจอยู่เด้
จังซี้
ถ้าเป็นแอดมินนี่กำศูนย์แหม
คาใจตัวใด 0เนาะ
หรือว่าจั่งใดหรือว่ากำไว้บ่จั่งใด
04 บ่ งานศพ
ยายนาง
ฮะ
ศพคนก็ตายแล้วยายนางก็เป็นผู้หญิงสิเป็น04นำก็ได้เด้
ยายนางบ่ยายนางบ่เป็นผู้เสียชีวิตน่ะ
0104 จั่งซี้บ่คะ
แม่น
อายุเพิ่นเท่าไหร่บุ
ยายนาง
อายุเท่าไหร่
อายุเล่าว่า 61
61 62 โอ
62 ว่าซั่น
้ ค่ะ
ถ้าบ่อยากเอาหลายข้อยสิบ่ไปตีซุมนั้นข้อยสิไปตีโตเพิ่นบอกพี่
โตโอ้
แม่น
หมายความว่าเอาตัวที่เพิ่นบอกไปเลย
124
สิเอาโตเพิ่นบอกพี่ละถ้าเฮาสิไปเอาอายุคนตายบ้านเลขที่คนตายบ่
มันหลายโพดเนาะ
หลายโพด
เดี๋ยวแอด FC ก็สิว่าโอ้หลายตัว
เอาตัวนี้ละถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไป
เพิ่นกำมือนำเด้
จะบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
เอา 04 นำเด้ออัน
124เอา 04นำพี่บุญธรรม
พี่บุญธรรมเอา04นำ
04 บ่ครับ
เอา
จ้า
04นี่เธอมันเป็นเลขล่างเนาะพี่เนาะ
จ้า
กะอย่าลืมคำว่า04พี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำมือขึ้นมา
แม่น
คนกับคนตาย
แม่น
แล้วก็เป็นผู้หญิงนี่เป็น4 ตายเป็น0
เป็น4 ตายเป็น0
เลยกันไว้04อันนี้ตีตามความฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่ 124พะนะ 124จังสินำพร้อมแหม124
ค่ะบัดนี้คือว่าเขียนเลขใส่ๆเกาะ
ห้า หวยก็ไปเขียนใส่บักพร้าวไว้แล้ว
ตอนนี้มีบ่
มีอยู่หั่นละ
ไปเบิ่งไปพี่น้อง
ไปเบิ่งอยู่บ่
เฮาถาเบิ่ง
ไปเบิ่งอยู่หน่วยบักพร้าวติ
ไว้ก็อยากเบิ่งว่าเขียนไว้อีหลีอยู่บ่
เขียนแล้วเขาก็ไปตบเป๊ะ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 มันสิออกอยู่นี่แล้วก็วางสิแล้ว
ไปพาไปเบิ่งแหน่ บ่ ป้าพิรัตพาไปเบิ่งนะคะ
ไปเบิ่งสั่น
อ่ะพี่น้อง
ไปดูไปดู
เพิ่นว่าเพิ่นเขียนไว้เด้ ตามไปดู
ถือไปนั่นถือไปนั่น
โอ
สวยสวย้
ย ไปดูไปดูนะคะ FC ตามไปดูนะคะว่าความฝันของ
1 2 4
รัตมณีนะคะ รัตมณี channel นะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันได้3โตเจ๋งๆจะฮะ
เอา โอ้ที่ว่าแม่นผิดไปพาหมู่บ้านนี่
ใส่
หมู่บ้านพากินแล้วหน่วยหนึ่ง
โอ
ยังเหลืออยู่บ่ครับ
้
นี่
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่นะนี่นะ
อันนี้บ่อันนี้บ่
แม่นนี่ละนี่ละ
ป้าเห็นแล้วพี่น้องพี่น้อง
มาเขียนไว้นี่ละย่านลืม
เขียนไว้คักไว้แน่ตัวนี้
เขียนไว้ย่านลืมนี่นี่บ่แม่นหยังนี่
อันที่เขียนไว้นี่คือยานลืม
แม่นค่ะย่านลืมเขียนไว้อัน ให้เจ้าของจำได้ย่างมาเห็นมันสิได้ ย่างมานี่มันสิได้พ้อสิได้เห็นว่า1
ค่ะ
2 4จ้านเจ้าของลืมเพราะว่าลืมเร็ว
ฝันว่าจะได้ก็ย่ำแน่ไก่บักข้าวนี่
ฝันว่าผู้ใหญ่หวนมา บอกเลข
บอกเลขโตใดค่ะ
1 1 2 4
124พี่น้อง
แม่น 1 2 4
แล้วก็เขียนไว้แล้ว
นี่มาเขียนไว้นี่นี่มันสิออกมันสิออก
ที่ออกตัวนี้
มันจะ
แม่นมันสิออกตัวนี้ออกอีหลี มั่นใจตัวเอง
มั่นใจตัวเอง
มั่นใจตัวเองเพราะว่าเจ้าของฝันคักปานนี่บ่
มั่นใจว่าออกอีหลีบ่ค่ะ
มั่นใจว่าออกอีหลี
นั่นห้องแล้ว
นั่น
ดังแล้วดังแล้ว
เออ ออกอยู่นี่ออกอยู่นี่แท้ๆว่ะคิดว่า
อยู่นี่แท้ๆค่ะ
ครับ
โยนี่แท้ๆค่ะพี่น้อง
นี่
นั่นแหละ
อ้าว
นี่
แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ FC
หางเดียวเม็ดเดียว
งามบ่
งามค่ะ
124นะครับอย่าลืมตัดวินวิน2ตัวด้วยครับเด้อ
ผู้ใหญ่หงวนนี่เลาก็เสียชีวิตแล้วเนาะ
เป็นตัวเลขแนวทางเด้อพี่
บ่ยเรา
เว้าบาป
น้องเด
ผู้ใดผู้ใหญ่
เรา
้อ
หงวนใดแค่ไปเด้อจ้า
ฮะ
หมู่ที่ 11
เรายังอยู่
เอารัดมานี่คือเขียนแบบนั้นมียอยักษ์สกาลั่นพร้อมบ้านนี่
โอ้ เราคิดว่ามันเสียชีวิตแล้ว
โอ้ยน่าแล้ว
ให้กะลั่นพร้อม
เพิ่นเบิ่งคลิปไปแล้ว
การันตีให้เนาะ
การันตี
กะลั่นตี
เออ
เขียนชื่อกับพิษดิพี่น้อง
เราคิดว่าเราเสียชีวิต
อ่ะให้โชคให้มาจังได้ขอบคุณพี่รัตนะคะที่แบ่งปันแนวทางจังได้ก็ออกว่าพี่
จ้า จังได้ก็ออกจังได้ก็ถือกมันสิออกอยู่นี่โตนี่โตนี่1 2 4อยู่หน่วยมะพร้าว แล้วก็อยู่นี่นำนี่จ้ะเพราะว่าฝันคักปานนี้บ่ซื้อข้อยก็เงิดละเนาะ
อยู่นี่ก็ออกแม่นบ่ อ้าวบ่ซื้อก็งึดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นไผบ่ซื้อคลิปนี้งึดหลาย
บ่ซื้อก็เงิดละเนาะเจ้าของนี่ล่ะ เจ้าของนี่ล่ะสิซื้อ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ซื้อแท้แน่นอนล่ะ
นี่เป็นแนวทางของพี่รัตมณีเนาะค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะ
จ้า ให้
ข่าว
FC
มันๆเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ